โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า 날씨가 흐린 날은 낮에도 사무실이 그래서 불을 꺼야 합니다 นะครับ อันนี้ 날씨 ก็คือสภาพอากาศเนาะ สภาพอากาศนะครับ 흐린 흐린 นะ 흐리다 ก็คือมืดนะครับ มืดครึ้มนะ ครึ้มแล้วกันนะ ครึ้มหรือว่ามีเมฆมากนะครับ มีเมฆมาก 낮 ตรงนี้ก็คือกลางวัน กลางวันนะครับ 사무실 ตรงนี้ก็คือสำนักงานนะ โอเคนะครับ 그래서 เนี่ยแปลว่าดังนั้นนะครับผม 불 ตรงนี้ก็คือไฟนะคำว่า 켜 ตรงนี้แปลว่าเปิดนะ 켜야 합니까 ก็คือต้องเปิดไฟนะครับ โอเค choice ที่ 1 choice ที่ 1 ในข้อนี้เขาบอกว่า 넓습니다 choice ที่ 2 밝습니다 choice ที่ 3 อันนี้ 무겁습니다 choice ที่ 4 นะครับ อันนี้ 어둡습니다 นะ 넓습니다 ก็คือกว้างนะครับผม 밝습니다 ก็คือสว่าง choice ที่ 3 무겁습니다 ก็คือหนักนะ ส่วน choice ที่ 4 นะครับ 어둡습니다 นะ คือมืดนะ หนึ่งสองสามสี่นะครับ ในข้อนี้ให้เราตอบข้อที่ 4 เข้าไปใส่นะครับเราจะเติมข้อที่ 4 เข้าไปใส่นะครับ 사무실이 어둡습니다 นะครับผมสภาพอากาศเนี่ยมืดครึ้มถึงแม้จะเป็นตอนกลางวันนะครับผมนะ 사무실 ก็คือสำนักงานเนี่ยจึงมืดมากนะครับ จึงมืดนะครับ ดังนั้น 불 ก็คือไฟนะ 꺼야 합니까 ก็คือเปิดไฟนะครับ 합니다 เปิดไฟทำงานนั่นเองนะครับผม